สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้าน TurnPro นะครับผมครับ นี่เลยมาให้ดูแบรนด์ของ CRUZEE นะครับผมครับคันนี้ก็บอกเลยว่าลูกค้ามาจัดถึงหน้าร้านกันเลยทีเดียวเนาะจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ทำการประกอบไปเรียบร้อยนะครับ ตอนประกอบไปดูตอนไลฟ์สดดูย้อนหลังได้นะครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าไลฟ์สดไปเรียบร้อยนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของ CRUZEE แต่งเต็มเลยนะครับ โอ้โห บอกว่าสวยงามนะครับ ทองตัดขาวดำนะครับผมครับ ออกสีส้มเนาะส้มทอง โอ้โห วันนี้ก็ ทั้งวันนะครับ วันอาทิตย์บอกเลยว่าสุดๆไปเลยนะครับ ลูกค้าขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการทั้งร้าน TurnPro นะครับ ต่อคิวกันเลยนะครับ วันนี้ก็ทั้งไลฟ์สดแล้วก็ อัดวิดีโอไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยยาง CT ตัวเริ่มต้นนะครับผมครับ นี่เลยนะครับผมครับ โอ้โห นักแข่งมารอรับอยู่นะครับผมครับ นี่เลย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องจินนะนะครับผมครับ ที่มาใช้บริการทางร้าน TurnPro น้องน่ารักมากเลย ได้รถป้ายแดงของแต่งเต็มระบบกลับบ้านไปเลยครับผมนี่เลย โอ้โห น้องน่ารักมากเลยครับผมครับ ยกล้อไปเลย โอ้โห ขอบคุณมากครับผม